สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะไปกินผักทอดนะคะ ก็จะมีข้าวโพดทอด แล้วก็มีกระเจี๊ยบทอด แล้วก็ อ่า ฟักทอดนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอยู่แถวในเมืองเสนหวีนะคะ อ่า ที่ชอบก็คือว่าน้ำมันจะไม่ดำนะคะ แล้วก็รสชาติจะกรอบนะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ ก็ไปรอตั้งนานเลยนะคะ เพราะว่าเวลาทอดออกมาแล้วมีคนเหมาไปหมดประมาณนี้นะคะ นุชก็ได้ไปรอแล้วก็ได้เอาบรรยากาศมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้นุชซื้อ สองพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ อ่า ถุงหนึ่งจะเป็น หนึ่งพัน จาร์ด แล้วก็อีกถุงหนึ่งคือ หนึ่งพันห้าร้อย จาร์ดนะคะ หนึ่งพัน จาร์ดนะคะ จะตกอยู่ประมาณ สิบสาม บาทนะคะ แค่ประมาณ สิบสาม บาทนะคะ ก็ได้ของอร่อยๆแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศถนนในเมืองนะคะ เขาขายอยู่ที่ อ่า แถบในแถบถนนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่าป้ายรถคิวนะคะ ก็จะมาคล้ายๆขนส่งเล็กๆนะคะ ก็จะขายอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ถ้าเป็นตอนเย็นจริงๆนะคะ ต่อคิวกันยาวมากนะคะ อันนี้นุชไป อ่า แต่ว่าไม่ได้ต่อคิวแต่คือต้องรอเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าฟักนะคะ น่าจะเป็นเมืองไทยจะเรียกว่าฟักที่นี่เขาเรียกว่า
ที่นี่เขาเรียกว่าปูตีนะคะ ภาษาพม่าคือปูตี ภาษาไทยใหญ่คือหมักน้ำเตานะคะ แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดก็คือภาษาไทยใหญ่เรียกว่าข้าวกาบนะคะ แล้วก็ภาษาพม่าเรียกว่ายางพูนะคะ แล้วก็ส่วนกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าหมักน้อยตนนะคะ แล้วก็ภาษาพม่าจะเรียกว่า อ่ายงประเดดีนะคะ หรือว่าผักผักรวมผักทอดแบบนี้นะคะ ภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าอาโจซงนะคะ